สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี พบพ้อกับบ่าวโทนครับมื้อนี้สิพามาชม รถเก่าๆนะครับ ผู้ใดเกิดทันได้ใช้รถรุ่นนี้หรือว่า ผู้ใดเกิดทันเห็นรถรุ่นนี้ใช้งานทำงานนะครับ ก็น่าสิรู้ว่าคือรถอีหยังเนาะ แต่ว่าสมัยซุมื้อเนี่ย บางพื้นที่นะครับก็ยังสิมีใช้งานอยู่แต่ว่าพื้นที่ ศรีสะเกษเนี่ย น้อยครับตอนนี้เหลือน้อยแฮงที่สิมีรถคันนี้รุ่นนี้ใช้นะครับ คือเห็นสมัย รถรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากยุคที่เฮาเกี่ยวข้าว ข้าวพรแล้วนะครับเกี่ยวมือ แล้วเฮาก็ตีเอานะครับฟาดข้าวนั่นน่ะบ้านเฮาเอิ้น ก็มีรถรุ่นนี้ออกมานะครับ เกี่ยวมือแต่ว่าใช้ รถรุ่นนี้นะครับ สีเอา เป็นรถสีข้าวบ่แม่นสีข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารนะครับแต่เป็น สีข้าวโคนมาเป็นข้าวเปลือกนะครับเป็นเมล็ด เอาเฟืองออก แยกออกจาก ข้าวเม็ดลีบ แล้วก็แยกออกจากไอ้ ข้าวเม็ดสมบูรณ์นะครับ นี่ ตั้งแต่สมัยใช้รถรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่า ความสามัคคีในชุมชนเฮาเนี่ยหลายนะครับ มีความสามัคคีกันสูงเพราะว่า รถรุ่นนี้ใช้ สีข้าวแต่ละรอบเนี่ยใช้คนเยอะนะครับ ใช้คนหลายนะครับพี่น้องในการสีข้าวแต่ละเทื่อ กะไล่ไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าข้าวหลายนะครับ ตีไปประมาณ หน้าซ้ำสิบไร่ขึ้นจังซี่เนี่ยคนป้อนข้าวนะครับ เพิ่นสิไปจอดเทียบคือกันกับเฮา เฮาเก็บข้าวแล้วนะครับเฮาก็จะเอา โคนข้าวน่ะมาเรียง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 กันไว้เป็นกองเป็นกองเป็นกอง เพิ่นก็จะเอารถคันนี้ไปจอดเทียบกองข้าวนะครับ แล้วก็จะมีส่งคนส่งโคนข้าวเนี่ยขึ้นขึ้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งป้อนโคนข้าวเนี่ยตัวที่เพิ่นพับไว้เนี่ย เพิ่นจะป้อนโคนข้าวขึ้นไปนะครับคนส่งโคนข้าวนี่ต้องส่งให้ทันรถนะครับ ถ้ารถไอ้สีเร็วๆเนี่ย ต้องใส่คนส่งโคนข้าวประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ในการโยนขึ้นโยนขึ้นแล้วสิมีคนหนึ่งนั่งอยู่หั่นนะเก้าอี้เพิ่น ที่สิคอยผลักดันโคนข้าวเข้าไปให้ให้รถมันทำงานนะครับ ระบบข้างในก็สิปั่นปั่นแล้ว ก็สิมีอีก สองคนนะครับ ยืนจับกระสอบนี่ ยืนจับกระสอบตรงข้าวเม็ดข้าวมันสิออกมาหูนี่นะครับ ตรงข้าวอยู่หม้องนี้แล้ว เนี่ย พวกข้าว ป้าย พวกป้ายข้าวพวกไอ้เม็ดลีบมันสิออกนี่นะครับพวกเม็ดลีบพวกหญ้าพวก ไอ้ดอกหญ้าเฟืองต่างๆนะครับส่วนเฟืองสวนใหญ่เลยนะครับนี่จะออกหูนี่ครับ นี่ เพิ่นก็จะต่อมันก็สิยิ่งพุ่งไปเลยนะครับยิ่งพุ่งไปเป็นกองเฟืองเลยนะครับเฟืองเขาสี โยหันสี่หาคนอยู่นี่สองครับแล้วก็ต้องมีอีกสองคนนะครับมาคอยยกกระสอบ เต็มปุ๊บก็สิยกมาเรียง อ่า เรียงไว้แล้วก็สิมีรถขนนะครับ แต่กี้อาจสิ ใส่แบบ บ่มัดปากก็ได้หรือว่าแบบมัดปากกระสอบก็ได้นะครับ ถ้ามัดปากกระสอบเนี่ย เต็มปุ๊บยกออกมาก็สิมีคนมัดปากแล้วก็สิแบกขึ้นรถนะครับแบกขึ้นรถขน รถขนอีกคันหนึ่งนะครับ หลังจากแบกขึ้นรถ เต็มรถแล้วก็สิแล่นเข้าเมื่อบ้าน แล่นเข้าเมื่อบ้านเอาไปขึ้นเล้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ข้าวที่ใส่สีเนี่ยเป็นข้าวที่เฮาเกี่ยวแห้งนะครับ ข้าวเกี่ยวแห้ง บ่จำเป็นที่จะต้องมาตาก บนถนนแบบนี้นะครับก็คือว่า เฮาเกี่ยวตอนที่มันแห้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบัดนี้พอแต่เกี่ยวแล้วไปอยู่ในพรไปอยู่ในโคนมาอยู่ในกอง ก็คือแห้งสนิทนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับความแห้ง บ่จำเป็นที่จะต้องไปตากแดดอีกนะครับแล้วรถเกี่ยว บางคันนะครับเพิ่นเก็บเป็นเงินสด ก็คือว่าได้ข้าวจักกระสอบเอาสอบละจักบาทจังซี่นะครับ แต่บางคันเพิ่นจะเก็บเป็นข้าวนะครับสมมติสีแล้ว ได้ข้าวร้อยร้อยสอบอ่ะ เพิ่นก็จะเก็บสี่กระสอบหรือห้ากระสอบประมาณนี้นะครับ โดยที่เขาเอาข้าวเปลือกนี่แหละให้เพิ่นเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังกับเรื่องของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิมีลูกน้องของเพิ่นคือคนที่คอยขับรถแล้วก็คนที่คอยป้อนข้าวนี่สิเป็นคนงานของของรถนะครับ ส่วนคนที่มาซอยโยนข้าวมาซอยตรงข้าวมาซอยแบกข้าวนี่คือคนในหมู่บ้านเฮาที่เจ้าของนาน่ะต้องหามาเองนะครับ อันนี้รถคันนี้ก็เลยสร้าง ความสามัคคีนะครับในชุมชน ได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ ปีแรกๆน่ะอาจจะเป็นประมาณว่า เจ้ามาซอยข่อยข่อยไปซอยเจ้าอ่า นาผู้ใด เฮ็ดก่อนก็ไปหาหมู่มา อ่าหลังจากที่นาเจ้าของแล้ว นาหมู่ สีก็ไปซอยหมู่จังซี่นะครับหมุนเวียนกันเป็นการซอยกันนะครับหมุนซอยกันไปซอยกันไป แต่หลังๆนะครับหลังจากผ่านไปสองปีสามปีนะครับ ก็เป็นการจ้างนะครับ เป็นการจ้าง กระสอบละจักบาทหรือว่าจ้างเป็นคนมาซอยเนี่ยให้สองร้อย สามร้อยประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการจ้างสลายกัวนะครับหลังๆหลังจากรุ่นนี้มาใส่ได้ประมาณ สองสาม ปีนะครับรถเกี่ยวข้าวก็เริ่มมีออกมานะครับ รถเกี่ยวข้าวก็เริ่มมีออกมาโดยการ เป็นรถที่ รุ่นน้อยนะครับ เป็นรถรุ่นน้อยที่ใส่กระสอบตรงเอา แล้วก็มัดปากโยนลงไว้ในกันหน้าแล้วก็ไปแบกขึ้นรถอีกเทื่อหนึ่งนะครับ รถรถเกี่ยวข้าวน้อย ก่อนที่จะไม่มีรถอุ้มนะครับ รถเกี่ยวข้าวน้อยต้องใส่คนไปตรงข้าวใส่กระสอบนะครับ ก่อนที่จะมามีรถอุ้มแบบบ่ต้องตรงใส่กระสอบนะครับ อุ้มมาเต็มอุ้มปึ๊บมาเทใส่รถมาเทใส่ลานเลย มันพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีของคนเฮานี่คิดค้น ต่อไปอาจสิมีที่พัฒนาหลายกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ เฮาก็ต้องรอเบิ่งว่าการทำนาในแต่ละช่วงแต่ละสมัยเนี่ย มันเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดนาง่ายขึ้น ใช้แรงน้อยลง ใช้ทุนเพิ่มขึ้น ประมาณนั้นนะครับ อ่ะก็เลยเอารถรุ่นนี้มาให้เบิ่งครับ หลายๆคนก็อาจสิบ่เคยเห็นเนาะ หลายๆคนก็อาจสิเห็นแต่บ่ฮู้ว่าเขาเอาไว้เฮ็ดอิหยังเฮ็ดจั่งใด หลายๆคนก็อาจสิผ่านมาแล้ว การใช้งานหรือว่าการมีส่วนร่วมในการใช้งานอาจสิผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนก็ผ่านมาได้ใช้รถรุ่นนี้อยู่ประมาณสองปีนะครับ ก่อนที่จะมีรถเกี่ยวข้าวรุ่นน้อยๆนะครับ พอรถเกี่ยวข้าวรุ่นน้อยๆเกิดขึ้น รถรุ่นนี้ก็แทบสิบ่มีคนใช้นะครับ บางหมู่บ้านเนี่ยก็ยังเอาไว้อยู่นะครับ เพื่อหน้าน้ำท่วมบ่มีรถเกี่ยวลง พอบ่มีรถเกี่ยวลงก็ต้องเกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวมือแล้วกับมันหลายขี้คร้านฟาดเอาก็ต้องมาใส่บริการรถสีนะครับ ก็เลยยังมีรถรุ่นนี้ให้เห็นในบางหมู่บ้านนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้คันนี้น่าจะจอดปลดระวางแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นรถของชุมชนนะครับ เป็นของกองทุนชุมชนประมาณนั้นนะครับ นี่รถสีข้าวนะครับ เป็นรถสีข้าวของเกษตรพัฒนานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหาเรื่องเล่าวต่างๆ ตามวิถีชุมชนมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ